สวัสดีค่ะ ดิฉัน พูนสุขเกียรติมงคลเลิศ วันนี้จะมาทำการสาธิต ทำข้าวขาหมูนะคะ
เราไปชมเมนูข้าวขาหมูกันครับ เป็นเมนูที่หาทานได้ทั่วไป แต่ใครจะรู้ว่าการทำให้อร่อยนั้นไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ แต่วันนี้เรามีสูตรเด็ดของอาจารย์พูนสุข เราไปชมกันเลยครับ
เสร็จแล้วเวลาเราต้มใส่เครื่องปรุงเรียบร้อย สูตรของเราจะมีราก ผักชีฝรั่ง พอใส่ผักชีฝรั่งแล้วเราก็จะปิดฝาเลย เพื่อต้องการให้ข้างขาหมูจะหอม แล้วการต้มขาหมูไม่ใช่ว่าปิดฝาไปตลอดนะคะ เพราะว่าไอน้ำมันจะลงเรื่อยๆ มันก็จะทำให้ขาหมูไม่เหนียว เราจะต้องเปิดปิดทุกทุกระยะเวลา สิบห้า นาที เพื่อจะให้น้ำมันง่วนลงไปเรื่อยๆ ขาหมูจะได้เหนียว น้ำขาหมูจะเหนียวนะคะ สูตรของเราขาหมูหม้อหนึ่งเราจะทำอยู่ที่สามขา นะ แล้วก็ใช้ขาหลัง ขาหลังนั้นเอ่อเนื้อจะเยอะ แล้วก็มีอัตราส่วนคือขาหมูสามขา ก็จะมีน้ำตาลปี๊บ ขีดครึ่ง โอวัลตินประมาณสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วถ้วยหนึ่งนะคะแล้วก็ผงเครื่องพะโล้ประมาณสิบบาท มันอยู่ที่ ประมาณอยู่ที่สิบบาท
วัสดุและอุปกรณ์สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป ส่วนการขายข้าวขาหมูนั้น จะเน้นขายตามตลาด แหล่งชุมชน ออฟฟิศต่างๆ หนักไปทางมื้อเที่ยงและมื้อเย็นครับ เงินลงทุนเบื้องต้นประมาณ แปดพัน บาท แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากลงทุนสูง เราอาจทำขายแพ็คใส่กล่องวันเสาร์อาทิตย์เป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับ
นึงนะคะ เพื่อให้อ่ารู้สึกขาหมูจะเงา แล้วก็พร้อมกับ พริก น้ำส้ม เท่านี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ปกติ ปกติทั่วไปข้าวขาหมูจานหนึ่งอะนะประมาณอยู่ที่สามสิบบาทนะคะ ก็จะมีกำไรอยู่ที่สิบบาท อ่าอย่างข้าวขาหมูจะกำไรอยู่ที่สิบบาทนะคะ ถ้าเกิดยังว่าถ้าใครยังว่างงานอยู่ก็จะเชิญชวนให้มาทำข้าวขาหมู เพราะว่าตัวนี้ข้าวข้าวขาหมูจะเป็น อาชีพที่ไม่ยากเลยค่ะ มีหน้าร้าน ถ้าไม่มีก็ ทำใส่กล่องขายตาม ท้องตลาดหรือว่าที่โรงงานได้ นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ